แขกรับเชิญของเนี่ยวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะพาคุณแม่มานั่งด้วยนะคะน้องลิต<ด>้าค่ะกับคุณแม่สวัสดีค่ะ<า>อุ้ยลิต้าฉันรู้แล้วนะหน้าตาเธอสวยเนี่ยเพราะเธอได้เข้าคุณแม่มาอมืเหมือนตรงไหนบ้างไหมคะ่ะคุณผู้ชมคะลองดูสิคะแม่ลูกคู่นี้นะคะดูสิคะส่วนเนี้ย ใช่ตรงคางคือที่บ้านอาจจะได้คางของเขามาหมดเลยคุณผู้ชมคะนิต้าหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยหรอคะแม้ว่าหนูผอมลงแล้วหนูดูสุขภาพดีขึ้นเยอะเมื่อก่อนหนูอืดๆแม่ไม่อยากบอกพี่จิงกหนูอยู่หน้าจอหน้าหนูอืดมันอึ่งอ่างมากเลยในวันก่าเปลี่ยนไปเยอะนี่คุณแม่พูดทีสัดนรองพื้นหนูน่วงหมดเลยคุแม่ค่ะหนูขอโทษนะเรารู้จักกันหนูก็เลยพูดตรงๆลูกแม่วันเก่าๆไม่สวยเลยนี่เปลี่ยนไปเยอะไปได้อะไรดีมาพูดซีคือไปไปลองของ ที่เรียกว่าดีกับสุขภาพเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเป็นสายกินใช่ไหมอาจารย์แล้วเราก็อยากจะกินของที่มันดีกับสุขภาพของที่วันปกติเราเลือกได้แล้วที่สําคัญคือราคาน่ารักแล้วลิตาก็ได้ให้คุณแม่เขาทานด้วยใช่คือต้องบอกหนีอาจารย์ว่าแม่เป็นคนที่ลิตาหลักที่สุดอันนี้ผมได้แม่อยากจะลูกสาวกับแม่แม้ผูกพันกันสักขนาดนี้แล้วตอนเด็กๆอ่ะเชื่อไหมว่าบ้านหนุ่ําบาก ลำบากแบบไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยจานแม่พาไปนะแต่ว่าก่อนเข้าห้างอ่ะเขาจะเรียกก่อนแล้วเขาจะบอกว่าเออวันนี้อ่ะคือแม่ไม่มีตังค์อย่าร้องงองแงเอาน่นเอานี่นะใช่แต่เขาอ่ะพูดด้วยน้ําเสียงแบบน้ําตาเขาจะไหลเข้าใจเลยอือแล้วแล้วแล้วหนูก็จําภาพนั้นเป็นสิ่งที่มันเตือนใจเรามาตลอดว่าโตขึ้นหนูจะทําอะไรก็ได้หนูอยากให้แม่สบาย อันนี้เป็นสิ่งที่ทําให้หนูว่ารับงานทุกอย่างทํางานทุกอย่างไม่อยากมีวันว่างเพราะหนูกลัวเขาจะกลับไปวันที่เขารู้สึก ไม่มีอีกเนี่ยคือสิ่งที่อยากถามเหมือนกันว่าอะไรคือแรงบันดันใจคุณผู้ชมเจ้าขาสาวน้อยของเรียนลูกสาวคนนี้นะคะขยันขยนมีทุกคนบอกนะคะยายลิตารับหมดเลย300 500800 0 0พันหนึ่งนี่งกมากรลบงานทุกอย่างคือหนูต้องการอยากให้ครอบครัวหนูดูดีแต่ตัวหนูเองก็ต้องสำคัญนะคะสุขภาพหนูไม่ดีทุกอย่างพังหมดนะโลกใช่ค่ะเพราะว่าลิตาเห็นมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าอย่างคุณแม่อย่างเงี้ยเขาว่าเป็นคนชอบกินกาแฟหวานหวานมัน เพราะว่าเขากินอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เขาเป็นสาวๆเพราะว่าเขาไม่มีอมพอไม่มีปุ๊บเขาก็ต้องกินให้ตัวเองอิ่มอ่ะแต่พอกินไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มมีอาการซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนูสังเกตได้เลยอาจารย์คิดดูว่าธรรมดาตื่นมาเขาจะตื่นหกโมงเขาต้องทํากับข้าวให้เรากินเขาต้องตักบาตรแต่ว่าวันหนึ่งอยู่ยดีเขาหยุดทํากิจกรรมเหล่านี้จนหนูต้องถามเขา,าว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่ามันตอนกลางคืนเขาหลับไม่ค่อยสนิท และเขาต้องเข้าห้องน้ําบ่อยอ๋อฉี่บ่อยใช่เขาก็เลยกลายเป็นคนตื่นสายตื่นมาก็ไม่สดชื่นหนูก็เลยต้องพาเขาไปหาหมอคุณหมอเขาก็ตกใจอะ่ะเจาะเลือตดตรวจหมดเลยตรวจหมดแล้วเขาก็เรียกเขาไปคุยซักประวัติว่าธรรมดากินอะไรบ้างจนมาเจอเนี่ยว่าเขาเป็นคนกินกาแฟหวานหาน,หานมันมัน ก็ต้องให้มันแก่ๆจะได้ตาขลนแล้วก็ดูกระฉับกระเฉงใช่ไหมแล้วก็มันๆหวานๆจะได้ดูอิ่มแล้วก็ไม่ต้องมา,าน Source, Management> ั่งเสียเงินกินโน่นกินนี่เมียครับผู้ใหญ่จะเป็นแบบนี้พอคุณแม่น้ําตาลขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทําก็คือแม่ต้องหยุดกินกาแฟกินวันละกี่แก้วอะ สองถึงสามแก้วเหมือนกับฉันเลยฉันก็กินเยอะใช่แล้วพอต้องแล้วก็ใส่น้ําตาลตักน้ําตาลใส่เยอะๆหวานๆแล้วบางทีกาแฟเย็นก็ต้องหวานกว่าก่าเหมือนขึ้นแข็งอปหน่อยไปขึ้นนะก็นี่ชอบทานเย็นกาแฟเย็นก็เลยน้ำตาลยิ่งหวานใหญ่เลยแล้วพอหมอแนะนําว่าจะต้องลดปริมาณน้ําตาลแล้วทายังไงล่ะกินกาแฟยังไงล่ะไม่ใส่น้ําตาลแล้วกินลงหรอเออไม่ต้องว่าแม่ขนาดนั้นก็ได้ขาดอยู่อยู่นี่คามข่าโอ้มปกติเออแล้วกินยังไงล่ะก็นี่แหละ เขาเอาตัวนี้มาให้ปาเปลี่ยนบอกว่าให้ลองทานตัวนี้ตัวคอ,คอดี้เนี่ยหนูอะเป็นคนเลือกเพราะอย่างที่บอกว่าท้ายที่สุดคือเรารักแม่ที่สุดหนูจะเลือกแต่สิ่งที่ดีที่หนูหาได้ ให้แม่แล้วหนูไปรู้จักกาแฟคอร์ดิพลัสจากที่ไหนคือจริงๆเนี่ยหนูก็เห็นตามโฆษณาก่อนแล้วหนูก็มาศึกษาต้องบอกว่ากาแฟใส่ถังเช่าของคอร์ดิพลัสเนี่ยนะคะเป็นกาแฟที่เขาโดดเด่นตรงที่คอร์ดิพลัสเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่อยู่แล้วทางด้านถังเช่าค่ะทั้งทางด้านคุณภาพทั้งทางด้านมาตรฐานการผลิตค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราเชื่อถือปุ๊บเนี่ยเรามาดูในตัวกาแฟจริงๆเนี่ยเขาใส่สารสกัดถังเช่าและสารสกัดเห็ดหลิงจือแต่ว่ากาแฟของเขาเขาบอกเลยรับประกันว่าจะไม่มีกลิ่นสมุนไพรหอมกาแฟที่สําคัญที่ตอบโจทย์คุณแม่มากกว่านั้นก็คือเขามีความหวานแต่ว่าไม่มีน้ําตาลาเขามีความมันแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอหนู ประมวลผลทุกอย่างหนูก็เลยลองให้คุณแม่เขาทานพอคุณแม่เขาทานปุ๊บเนี่ยเราต้องบอกว่าสิ่งที่ลูกสังเกตได้จากก่อนหน้านี้เขาใกล้เป็นคนหลับสนิทตอนกนโเคโอเธอเธอเธอให้คุณแม่ทานฉันไม่ถามเธอต้องถามคนมามาถามหน่อยสิพอลูกสาวเอามาให้วันแรกที่หยิบมาทดเชื่อหรือว่ากินแล้วมันจะดีก็ไม่ลองเลยลองทานใช่แต่เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าโอเคมันก็สดชื่น หอมไหมหอมอุ้ยอือเนียะเนาะมีแต่คนติดใจว่าพัดฉีซองชงเท่านั้นกลิ่นที่ติดเนี่ยติดตรงนี้แล้วพอลองไปใส่น้ำแข็งดูโอ้ก็ยังอร่อยแต่เขาไม่ใส่น้ำตาลตอนแรกจะคิดไหมว่ามันจะกินลงไหมเนี่ยกลัวมากกลัวกลิ่นตอนแรกกลัวกลัวจะมีกลิ่นสุนไพายแบบตึงดังเกียแบบยาจีนทกลงไม่มีไม่มีแล้วก็ แล้วก็ความมันความหอมไอ้หอมเนี่จริงๆยอมรับว่าหอมมากคอกาแฟกินกาแฟมามหลายสิบปีชงเองพอเจอคอที่พัสไปซองเดียวรู้สึกยังไงก็น,นี่แหละประทับใจสดชื่นอืแล้วก็ทานมาเรื่อยเรื่อยเแล้วกลิ่นทุกวันนี้นะไม่ได้ไม่คือไม่ความคุ้นเคยกลิ่นก็ยังอยู่นะความจริงปกติถ้าอะไรที่คุ้นเคยเราก็จะ จะไม่ไม่รู้สึกกลัวพิแล้วสุขภาพล่ะจากที่ตัวเองต้องนอนหลับหลับตื่นตื่นเข้าห้องน้ํานะวันละคืนหนึ 3, ่งสอนสามขนเดี่ยวแรงไม่มีใบหลับที่ลูกเขาพูดตกลงมามาเป็นยังไงบ้างดีขึ้นตอนนี้<ะ>น้ําหนักลงนะเอาระแปลกไหม,มไม่น่าเชื่ออ,อ,อลงมาประมาณ5กิโลอะ่ะ Oh. ประมาณสองสามเดือนอะอย่าลงมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสวยกว่าลูกแล้วลูกจะหางานทําไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> ต้องอธิบายว่ากาแฟเนี่ยจริงๆในปริมาณปะกติที่คุณแม่เขาทานเขาทานสามแก้วสอง <c oughs> แก้วต่อวันใช่ไหมคะกาแฟเย็นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่น้ําตาลอย่างต่ําเลยคือแก้วละห้าช้อนชาเพราะฉะนั้นสองแก้วต่อวันก็คือน้ําตาลสิบช้อนชาในหนึ่งเดือนมันคือสามร้อยช้อนชาแต่พอเปลี่ยนมาเป็นกาแฟใส่ถังเช่าของคอร์ดิพลาสที่ไม่มีน้ําตาล มันก็เลยทําให้ปริมาณน้าตาลที่ได้รับจากกาแฟเนี่ยมันลดลงแล้วอย่างที่บอกว่าหนู อยากได้ความสุขของเขากลับมาออหนูอยากเห็นรอยยิ้มของเขาแค่นั้นเองเขากลับมาเดินเล่นไปตลาดวันอาทิตย์แล้วเขาก็จะกลับมาเขาจะนั่งเล่าว่าเนี่ย <c oughs> เขาได้อนนู้นมาซื้ออันนี้มา <c oughs> ให้ลูกเขามีความสุขมากขึ้นเข <c oughs> าม <c oughs> ีความสุขมากขึ้นแล้วที่สําคัญพอเขาเคลื่อนตัวสะดวกปุ๊บเนี่ยเขากลับไปออกกําลังกายโดยที่หนูเป็นคนพาเขาไปมาม่าไปตายไปเต้นแอโรบิก เราออกไปนี่แหละไบสะน้ำน้ำตาลแลอยาใส่ชุดว่ายน้ำลงสาประมาณนึ่งส่วนพีซหอกกำลังใจใช่เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าคนที่เป็นคอกาแฟนะคะหรือว่าคนที่อยากจะทานถังเช่าหรือว่าเห็ดหลินจือในราคาน่ารักน่ารักอยากให้ลองไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องของน้ําตาลไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องของคอเลสเตอรอลคุณสามารถทานได้อย่างสบายใจแล้ววันนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่ลิตาทานแล้วเห็นผล